สวัสดีทุกคนนะคะ พามาทำความสำเร็จลับกันต่อที่ดาวเซียนโจโลฟูกันค่ะ ความสำเร็จลับนี้นะคะทำได้ก็ต่อเมื่อเราเล่นกิจกรรมตรอกออรัมสุดอลเวงแล้วนะคะ เพราะเราจะต้องใช้เงินทุนสมาคมการค้า ซื้อสูตร Automatic Wooden Dummy ที่เราจะต้องมีในการทำความสำเร็จลับนี้ค่ะ ให้เราวาไปที่ออรัมออเร่ได้เลยนะคะ เราสามารถซื้อสูตร Automatic Wooden Dummy ได้ที่คุณฮั่วค่ะเราก็สามารถไปซื้อหรือเช็คดูได้นะคะกับคุณฮั่วว่าเราเคยซื้อสูตรเมนูนี้หรือยังนะคะ แต่ใครที่เคยทำตามคลิปความสำเร็จลับ ทุนแด่อนาคตไปแล้วนะคะ ก็จะต้องมีสูตร Automatic Wooden Dummy อยู่แล้วแน่นอนค่ะ ใครที่มีสูตรอยู่แล้วก็ skip ช่วงซื้อสูตรกับคุณฮั่วไปได้เลยนะคะ ส่วนใครที่พลาดความสำเร็จลับทุนแด่อนาคตไปนะคะ ก็สามารถย้อนดูคลิปทุนแด่อนาคตได้ในช่อง playlist ความสำเร็จลับได้เลยนะคะ มาที่ตำแหน่งของคุณฮั่วนะคะ ก็ให้เราวาไป teleport ขวาล่างนะคะ แล้ววิ่งไปทางด้านขวาค่ะ เลี้ยวซ้ายลงบันไดนะคะ ตรงไปเรื่อยๆ ก็จะเจอคุณฮั่วพ่อค้าเถื่อนอยู่ทางด้านขวามือค่ะ ก็กดคุยกับเขาไปนะคะ กด choice ฉันจะซื้อของค่ะ ก็จะขึ้นเมนูสินค้านะคะ ใช้เงินทุนสมาคมการค้าถึง แปดหมื่น เหรียญเพื่อซื้อสูตร Automatic Wooden Dummy ค่ะ หลังจากซื้อเสร็จแล้วก็ให้เราไปที่การผสานนะคะ ผสาน Automatic Wooden Dummy สาม อันค่ะหลังจากผสาน สาม อันเสร็จแล้วก็ให้เรากดใช้ Automatic Wooden Dummy สาม อันค่ะ กดใช้ทีละอันให้ครบ สาม รอบนะคะ ก็จะได้รับความสำเร็จลับค่ะ ความสำเร็จลับมีชื่อว่าหุ่นไม้ Star Rail ใช้ Automatic Wooden Dummy สำเร็จการต่อสู้ สาม ครั้ง ได้รับเพชร ห้า เพชรค่ะ เสร็จแล้วนะคะกับความสำเร็จลับผสาน Automatic Wooden Dummy แล้วใช้นะคะ ก็จะได้รับความสำเร็จลับแล้วค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปความสำเร็จลับหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจกันได้เหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็ช่องเรามี playlist ความสำเร็จลับแล้วเรียบร้อยนะคะ สามารถไปตามย้อนดูคลิปอื่นๆ ได้ในช่อง playlist ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ